สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังข้อมูลข่าวสารด้านเทคนิคจากเรา EuroVent Expertise in Fan and Blower
สวัสดีครับ ผมเชนกิรติชัสตายุ ตำแหน่ง Technical Specialist ท่านกำลังเข้าสู่ช่วง Online Training by EuroVent Blower Official Channel ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมกิรติชัสตายุนะครับ เป็น Support Fan and Blower จะมาบรรยายในส่วนของอุตสาหกรรมกระดาษนะครับ ก็คือเป็นพัดลมในอุตสาหกรรมกระดาษ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะมาพูดถึงภาพรวมก่อน อุตสาหกรรมกระดาษในปี 2022 เนี่ย ในช่วงครึ่งปีแรกของปี 2022 รายได้จากการขายธุรกิจเยื่อกระดาษเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน ซึ่งมีสาเหตุหลักมาจากปริมาณความต้องการบรรจุภัณฑ์อาหารที่เพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นไปตามการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะครับ ก็คือก่อนหน้านี้มันมีผลกระทบมาจากสถานการณ์โควิดเนาะ แล้วก็การเพิ่มขึ้นของราคาผลิตภัณฑ์ในภาพรวมโดยเฉพาะอย่างยิ่งราคาเยื่อกระดาษและกระดาษพิมพ์เขียน ซึ่งเป็นผลมาจากการเปิดสถานศึกษาสำนักงาน รวมไปถึงการขยาย กำลังการผลิตบรรจุภัณฑ์อาหาร ต่างๆนะครับ เพราะว่าแบบจากก่อนหน้านี้มันเกิดโรคระบาดโควิด คนก็อยู่บ้านกันก็จะสั่งฟู้ดเดลิเวอรี่มากขึ้นนะครับ ก็เลย มีการผลิตบรรจุภัณฑ์อาหารที่ผลิตจากกระดาษมากขึ้น อุตสาหกรรมกระดาษก็เลยเติบโตค่อนข้างสูงนะครับ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็เวียดนามด้วยนะครับ กระบวนการผลิตกระดาษมีหลายขั้นตอนนะครับ หลายขั้นตอนก็มีความสำคัญ เพราะว่าหากมีความผิดพลาดอาจจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ดังนั้นเราจึงมาเรียนรู้กันนะครับ ว่ากระบวนการผลิตกระดาษที่สำคัญมีอะไรบ้าง ตามภาพนะครับ ก็จะเป็นกระบวนการผลิตกระดาษในส่วนที่สำคัญ โดยเราจะเริ่มจากการตัดต้นไม้ก่อนเลยจากแหล่งปลูก ขนส่งมาในรูปแบบของท่อนซุงนะครับ จากนั้นเราก็นำมาปอกเปลือกและลดขนาดนะครับ ซึ่งเปลือกไม้ที่ไม่สามารถนำมาทำกระดาษได้จะถูกปอกออกจากท่อนซุงนะครับ เพื่อใช้เป็นพลังงาน และท่อนซุงที่ถูกปอกเปลือกแล้วจะถูกหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆ กระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่ก่อให้เกิดปริมาณฝุ่นจำนวนมากนะครับ เราจึงต้องใช้พัดลมในการดึงฝุ่นผ่านระบบดักจับฝุ่นหรือ dust collector นะครับ เพื่อไม่ให้ฝุ่นไม้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ พัดลมในระบบนี้นะครับ จะดูดอากาศที่มีปริมาณฝุ่นจำนวนมากนะครับ ผ่านระบบดักจับฝุ่นและปล่อยเฉพาะอากาศออกสู่บรรยากาศ ซึ่งในบางครั้งเราก็จะหลงเหลือเศษไม้ขนาดใหญ่หลุดเข้าไปในพัดลมได้นะครับ ดังนั้นพัดลมจึงต้องมีความแข็งแรงทนทานเป็นพิเศษ หรือในบางครั้งอาจจะมีการติดตั้ง hard facing หรือ hard dock เพื่อป้องกันการเสียดสีจากเศษฝุ่นที่หลุดออกจากตัว dust collector ครับ อันนี้ก็จะเป็นพัดลมของ dust collector นะครับ ก็คือดูดฝุ่นอยู่หลังส่วนมากแล้วมันจะอยู่หลังตัว dust collector นะครับ ต่อมาครับจะเป็นกระบวนการผลิตเยื่อกระดาษ โดยเยื่อก็คือองค์ประกอบที่มาจากไม้หรือว่าลิกโนเซลลูโลสนะครับ ซึ่งมาจากตัว เซลลูโลสบวกลิกนิน แล้วนำมาแยกจากกัน ด้วยวิธีทางกลหรือทางเคมีนะครับ เพื่อให้ได้เส้นใยที่เป็นอิสระจากองค์ประกอบอื่น สามารถกระจายในน้ำได้แล้วก็สานตัวเป็นแผ่นได้ครับ โดยเยื่อทางเคมีเนี่ย เช่นตัวคราฟ ซัลไฟต์โซดาส่วนใหญ่จะผลิตออกมาเป็นกระดาษพิมพ์เขียน printing and writing นะครับ กระดาษน้ำตาลหรือว่ากระดาษเหนียวหรือ kraft paper นะครับ แล้วก็ กระดาษทิชชู่ตามที่เราเคยใช้กันนะครับ อย่าง kraft paper ก็จะเป็นตัวสมุดที่คราวที่แล้วมีการแจกไปนะครับ เป็นสมุด กระดาษคราฟแล้วก็เยื่อทางกลเช่น SGW TMP RMP เนี่ยจะผลิตออกเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์หรือว่ากระดาษแมกกาซีนนะครับ เหมาะกับการใช้งานชั่วคราว แล้วก็ไม่ต้องความแข็งแรงทนทาน ไม่ต้องการความแข็งแรงทนทานมากครับ ทั้งนี้สารเคมีที่เกิดจากกระบวนการผลิตเนี่ย หากหลุดออกจากกระบวนการทางเคมีเนี่ย มันก็จะทำให้มีสารเคมีในระบบใช่ไหมครับ ทั้งนี้สารเคมีที่เกิดจากกระบวนการผลิต หากหลุดออกมาจะเกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมได้ ดังนั้นเราจึงต้องกำจัดอย่างเหมาะสม โดยเราจะดูดไอสารเคมีออกมาโดยใช้พัดลม จากนั้นสารเคมีก็จะถูกนำไปบำบัดด้วยวิธีต่างๆ ตามชนิดของสารเคมีนั้นๆต่อไปครับ ซึ่งพัดลมดูดสารเคมีเนี่ยจะต้องสามารถ ทนการกัดกร่อนจากสารเคมีชนิดต่างๆ ได้ครับ โดยวัสดุที่ใช้ผลิตพัดลมนั้นจะเป็น เหล็กเคลือบไฟเบอร์กลาสหรือว่าการเคลือบเซรามิกครับ ในส่วนที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นในส่วนของใบพัด แล้วก็ในส่วนของตัวเสื้อด้านในครับ ซึ่งในบางเคสในบางกรณีเนี่ยอย่างล่าสุดนี้ผมก็จะเจอเป็นการเคลือบทั้งนอกแล้วก็ทั้งในนะครับ เพื่อ <coughs> ป้องกันการกัดกร่อนจากสารเคมีบางครั้งแบบมันมีโอกาสที่สารเคมีเนี่ยมันจะรั่วออกมาแล้วทำให้ข้างนอกเกิดการกัดกร่อนด้วย แต่ว่าน้อยมากครับโอกาสน้อยน้อยมากที่แบบส่วนที่จะเจอว่าจะเคลือบทั้งข้างนอกแล้วก็ข้างใน ส่วนมากจะเคลือบแค่บริเวณที่สัมผัสกับสารอย่างเช่นในภาพเนี้ยครับก็จะเป็นในส่วนของกรวยกับใบพัดข้างในเนี่ย จะเป็นการเคลือบ FRP หรือว่าตัวเคลือบไฟเบอร์กลาสนะครับ หรือในบางเคสถ้าแบบมันแคบมากๆเนี่ยก็จะเป็นการเคลือบด้วยเซรามิกครับการเคลือบด้วยเซรามิกกับไฟเบอร์กลาสเนี่ยส่วนมากแล้วมันจะมีการทนสารที่ใกล้เคียงกัน แต่ว่าผมจะไม่ได้บอกว่ามันสามารถทนได้ทุกสารเหมือนกันนะครับ บางอย่างไฟเบอร์กลาสสามารถทนได้ บางอย่างเซรามิกสามารถทนได้ แล้วก็มันจะต่างกันอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของกระบวนการเคลือบครับ อย่างถ้าเป็นตัวไฟเบอร์กลาสเนี่ยก็จะเป็นการเคลือบโดยมีแผ่นไฟเบอร์มาแปะแล้วก็ทาสารเคมีทับ แต่ว่าถ้าสมมุติเป็นตัว ceramic coating เนี่ยก็จะเป็นการจุ่มเคลือบทั้งตัวเลยครับ ซึ่งตัวไฟเบอร์กลาสเนี่ยก็จะมีข้อจำกัดในส่วนของพื้นที่ เพราะว่าคนที่สามารถไปเคลือบมันไม่ได้ใช้เครื่องจักรเคลือบครับ มันเป็นการใช้คนเคลือบ มันจะมีปัญหาในส่วนของพื้นที่ ถ้ามันแคบเกินไป มือคนเคลือบจะไม่สามารถเข้าไปทำการเคลือบได้นะครับ ถ้าสมมติว่ามันแคบเกินไปจริงๆเนี่ยแต่ต้องเคลือบจริงๆก็จะแนะนำเป็นในส่วนของ ceramic coating ซึ่งก็จะไม่ใช่ทุกสารที่มันสามารถใช้ได้ครับ บางทีเราอาจจะต้องปรับไปเป็นในกลุ่มของ stainless steel ก็คือในกลุ่มที่สูงกว่าเซรามิกราคาก็สูงตามไปด้วยครับ รวมไปถึงกลุ่มของสารอลลอยต่างๆ วัสดุอลลอยต่างๆ พวก duplex 2205 อะไรประมาณนี้ครับ ที่เราสามารถมีขีดความสามารถในการผลิต ทั้งนี้หากในระบบมีพนักงานทำงานอยู่บ่อยครั้งนะครับ อาจจะต้องคำนึงถึงการรั่วไหลที่เกิดไม่ให้มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้พนักงานเกิดความระคายเคืองได้ครับ ดังนั้นเราจึงต้องติดตั้งในส่วนของซีลหรือว่าซีลพิเศษเพื่อไม่ให้สารเคมีมันรั่วออกจากระบบครับ อย่างเช่น ในที่เราใช้ก็จะมีพวกในตระกูลของ mechanical seal carbon ring seal packing seal ครับ ที่จะมีประสิทธิภาพสุดก็จะเป็น mechanical seal นะครับ ก็จะเป็นการ ป้องกันการรั่วได้ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป แต่ถ้าจะให้มันกันได้มากกว่านั้น เราก็ต้องเพิ่มเติมในส่วนของตัว purge ไนโตรเจนเข้าไปนะครับ เพื่อไม่ให้สารเคมีมันรั่วออกมาเลย ซึ่งก็จะมีความยุ่งยากกว่ารวมไปถึง ราคาก็จะสูงกว่าตามไปด้วยครับ จากนั้นนะครับ เยื่อกระดาษจะถูกจากหลังจากที่ผ่านกระบวนการทำเยื่อมาแล้วเนี่ย กระดาษก็จะถูกกำจัดสิ่งแปลกเยื่อกระดาษเนี่ยจะถูกกำจัดสิ่งแปลกปลอมออกครับ เช่นพวกกรวดทรายลวดเย็บกระดาษ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเยื่อกระดาษจาก เศษกระดาษจะมีความสกปรกมากครับ นอกจากสิ่งเจือปนดังกล่าวแล้ว อาจจะมีเศษพลาสติกกาวปนอยู่ด้วยครับ ดังนั้นจึงต้องอาศัยอุปกรณ์กำจัดหลายขั้นตอนครับ เครื่องมือที่ใช้ในการกำจัดทำความสะอาดเยื่อกระดาษเนี่ยมีอยู่หลายชนิด ซึ่งที่จะกล่าวเนี่ยเฉพาะที่นิยมใช้ในโรงงานกระดาษของประเทศไทยเท่านั้นนะครับ อาจจะไม่ครอบคลุมไปทุกอย่างครับ ตัวแรกครับก็จะเป็นตัวเครื่องกำจัดตะกอนหนักครับ เป็นเครื่องมือที่ใช้แยกสิ่งแปลกปลอมที่หนัก และก็มีขนาดใหญ่ออก โดยอาศัยแรงเหวี่ยงรอบกรวย ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับไซโคลนครับ สิ่งแปลกปลอมที่หนักเนี่ยจะถูกเหวี่ยงลงมาด้านล่างของกรวย ส่วนน้ำเยื่อเนี่ยก็ที่มีน้ำหนักเบากว่าขนาด เบากว่าเนี่ยจะหมุนลอยขึ้นสู่ด้านบนครับ 2 ตัวตะแกรงร่อนนะครับ หรือว่า vibration screen เนี่ย เป็นตะแกรงที่อาศัยแรงสั่นสะเทือนเขย่าน้ำเยื่อครับ แล้วก็แยกเอาสิ่งแปลกปลอมที่มีขนาดใหญ่ออกรวมถึงเยื่อที่ไม่กระจายตัว สิ่งแปลกปลอมจะตกค้างด้านบนตะแกรงครับ ส่วนน้ำเยื่อก็จะกระจายตัวได้ดีแล้วจะลอดผ่านรูตะแกรงออกมา ขนาดของสิ่งตกค้างบนตะแกรงเนี่ยจะขึ้นกับรูของตะแกรงที่ใช้ครับ ซึ่งมีความ รูเล็กรูใหญ่แตกต่างกัน แล้วแต่ว่าเราจะใช้แบบไหน 3 ครับ ตัวตะแกรงความดัน เป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดเนื้อเยื่อโดยอาศัยความดันน้ำเยื่อลอดผ่านรูตะแกรงครับ ซึ่งมี 2 แบบก็คือแบบช่องแล้วก็แบบรูกลมครับ 4 เครื่องกำจัดตะกอนเบาครับ เป็นเครื่องมือแยกสิ่งแปลกปลอมที่ ขนาดเล็ก เช่นทรายละเอียด การทำงานจะอาศัยแรงเหวี่ยงของน้ำเยื่อ การควบคุมจำเป็นต้องปรับความดันให้พอเหมาะกับแรงเหวี่ยงเพื่อให้การทำความสะอาดเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็ไม่สูญเสียน้ำเยื่อครับ ต่อมาหลังจาก เยื่อเนี่ยถูกทำความสะอาดแล้ว ก็จะถูกลำเลียงเข้าสู่เครื่องผลิตกระดาษนะครับ โดยน้ำเยื่อจาก head block ที่มีความเข้มข้นประมาณ 0.5 ถึง 1.0% เนี่ยจะถูกส่งเข้าเครื่องจักรผลิตกระดาษเพื่อทำให้เป็นกระดาษที่ยาวต่อเนื่อง การผลิตกระดาษจะสามารถแบ่งออกเป็นส่วนต่างๆดังนี้ครับ 1 ก็คือตัว Y section หรือว่าตัว sheet forming part นะครับ เป็นการทำแผ่นแล้วก็เอาน้ำออก เป็น น้ำเยื่อจะถูกแผ่เป็นแผ่นแล้วก็ระบายน้ำออกโดยจะไหลออกผ่านตะแกรงลวดเดินแผ่นครับ หรือว่า Y ทำให้เยื่อก่อตัวเป็นแผ่นเปียกครับ 2 นะครับ ก็จะเป็นตัว press section หรือว่า pressing part เป็นการเอาน้ำออกจากแผ่นด้วยลูกกดครับ แผ่นกระดาษจะถูกบีบรีดน้ำออกจนมีความชื้นประมาณ 50%ก็คือเหมือนแบบเราบิดน้ำออกตอนซักผ้านั่นแหละครับ 3 จะเป็นตัว drying หรือว่า dry part ครับ แผ่นกระดาษเนี่ยจะถูกเป่าให้แห้งเพื่อไล่น้ำออกจนกระดาษแห้งเหลือความชื้นประมาณ 5-10%โดยพัดลมเป่าแห้งเนี่ย จะทำหน้าที่ในการไล่ความชื้นออกจากแผ่นกระดาษ ในบางครั้งอาจจะถูกทำให้อากาศจะถูกทำให้มีอุณหภูมิสูงขึ้น เพื่อ ให้การไล่ความชื้นเนี่ยมีประสิทธิภาพ ดังนั้นพัดลมตัวนี้จึงมีความสำคัญ เพราะว่าจะต้องทำหน้าที่ควบคุมอากาศ ไม่ให้มีลมแล้วก็แรงดันมากเกินไปครับพัดลมตัวนี้มักใช้ชุดขับเคลื่อนแบบสายพานเป็นหลักนะครับ เนื่องจากสามารถทดรอบแล้วก็สามารถปรับรอบได้ตามกำลังผลิตนะครับ ก็คือการปรับรอบเนี่ยก็คือไปเปลี่ยนพวกในส่วนของผู้เล่แล้วก็ belt เนี่ยครับ เพื่อปรับรอบ มันจะง่ายกว่า ถ้าสมมติว่าต่อตรงแล้ว ไม่มีอินเวอร์เตอร์เราก็จะไม่สามารถปรับรอบตามกำลังการผลิตได้ครับ จากนั้นนะครับ หลังจากเราได้กระดาษมาแล้วเนี่ย ก็จะเป็นการแปรรูปครับ เป็นลักษณะต่างๆ อย่างพวกกระดาษ A4 ที่เราใช้หรือว่าเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ กระดาษกล่อง กระดาษลังอะไรอย่างเงี้ย ก็จะต้องผ่านกระบวนการต่างๆครับ อย่างเช่นอันนี้ผมจะไม่ได้พูดทั้งหมดนะครับ เพราะว่ากระดาษมันมีเยอะ มีหลายผลิตภัณฑ์มาก ผมจะพูดแค่คร่าวๆว่ามีอะไรบ้าง อย่างอันแรกครับก็จะเป็นการเคลือบผิว สีเคลือบจะกระจายลงบนพื้นผิวกระดาษนะครับ สีเคลือบจะประกอบด้วยเม็ดสี สารยึดเกาะ แล้วก็สารเติมแต่งต่างๆนะครับ การเคลือบกระดาษหลายครั้งทำให้คุณสมบัติการพิมพ์ดีขึ้นนะครับ เหมือนการเคลือบกระดาษนะครับ อย่างกระดาษ magazine มันก็จะมีการพวกเหมือนปริ้นนะครับ feel เดียวกับการปริ้นการเคลือบเปลี่ยนสีกระดาษอะไรประมาณนี้ อาจจะเคลือบให้เป็นสีขาวหรือว่าปกติกระดาษแล้วที่ออกมามันจะไม่ได้แบบขาวจั๊วขาวสว่างขนาดนั้น แต่ว่าเราก็มีการเติมสารเพื่อให้มันมีสีขาวมากขึ้นนะครับ ที่2นะครับก็จะเป็นตัว calendering นะครับ หรือว่าการรีดมัน หลังจากเคลือบ ขั้นตอนก่อนหน้านี้แล้วครับ กระดาษจะถูกรีดโดยลูกกลิ้งความร้อนทำให้กระดาษมีความเรียบแล้วก็เป็นมันเงา โดยมีลักษณะคล้ายกับการที่เรารีดผ้าครับ อย่างเช่นถ้าสมมุติเราไปรีดด้วยความร้อนบนเสื้อมากๆ เสื้อมันก็จะเงาใช่ไหมครับ ประมาณนั้น จากสุดท้ายนะครับก็เป็นการ finishing ก็คือการม้วนหรือว่าตัดเป็นแผ่นตามลักษณะการใช้งานครับก็คือมันจะอยู่ในขั้นตอนของการจัดเก็บและเพื่อให้การจัดเก็บแล้วก็ขนส่งเป็นไปได้ง่ายเราก็จะม้วนกระดาษให้เป็นแผ่นกลมหรือว่าบางครั้งเราจะตัดเป็น A4 ตามที่ใช้งานครับสุดท้ายนะครับผลิตกระดาษได้มีคุณภาพเนี่ยแต่ว่าการเก็บรักษาไม่ดีก็อาจจะเกิดทำให้กระดาษเกิดความเสียหายได้ครับดังนั้นจึงนำไปสู่กระบวนการสุดท้ายนะครับนั่นก็คือการเก็บรักษาหรือว่าตัว storage ส่วนเก็บกระดาษเนี่ยจำเป็นต้องมีการควบคุมความชื้นแล้วก็อุณหภูมินะครับไม่ให้มากหรือสูงเกินไปเนื่องจากจะทำให้กระดาษมีคุณภาพต่ำลงแล้วก็อาจจะทำให้กระดาษเนี่ยเกิดความเสียหายร้ายแรงต่อพื้นที่จัดเก็บนะครับก็คือถ้าสมมติว่า มีอุณหภูมิสูงมากเกินหากมีประกายไฟเข้าไปกระดาษอาจจะเกิดไฟลุกไหม้ได้นะครับซึ่งกระดาษทั้งหมดในโรงเก็บเนี่ยก็จะเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีรวมไปถึงถ้าสมมติว่าในโรงเก็บกระดาษเนี่ย มีความชื้นมากกระดาษอาจจะเปื่อยยุ่ยหรือว่าเสียไปเลยก็ได้นะครับในบางอุตสาหกรรมก็จะต้องมีความสะอาดเป็นพิเศษอย่างพวกอุตสาหกรรมห่ออาหารหรือว่าบรรจุภัณฑ์นะครับหรือไม่ว่าจะเป็นทิชชู่เนี่ยรวมไปถึงพวกกระดาษที่เอาไปใช้ในการแพทย์ก็จะต้องมีการรักษาความสะอาดเป็นพิเศษก็คือจะต้องมีการดักจับฝุ่นอย่างพิถีพิถันนะครับส่วนมากแล้วการจัดเก็บกระดาษเนี่ยมักจะใช้ air condition ใช่ไหมครับในการระบายอากาศแต่ว่าในบางอุตสาหกรรมก็จะใช้เพียงพัดลมเพื่อระบายอากาศแต่ก็หากเราต้องการแบบ ความสะอาดหน่อยเราก็ติดฟิลเตอร์เข้าไปรวมไปถึงถ้าสมมติว่าเราจะควบคุมความชื้นเราก็ใช้ dryer ในการติดตั้งเข้าไปเพื่อควบคุมปริมาณความชื้นครับแล้วก็ในทุกอุตสาหกรรมการผลิตเนี่ยครับก็มักจะมีเศษเหลือจากการผลิตใช่ไหมครับอุตสาหกรรมกระดาษก็เช่นกันเศษกระดาษที่เหลือจากการผลิตเนี่ยจะต้องถูกย่อยโดยการตัดซึ่งเราก็มีพัดลมที่ถูกออกแบบพิเศษครับเพื่อตัดกระดาษโดยเฉพาะโดยเราก็จะทำการติดใบมีดนะครับไปที่ใบพัดแล้วก็ในส่วนของกรวยทางเข้านะครับอย่างเช่นในภาพนะครับก็จะมีใบมีดที่ใบพัดแล้วก็กรวยทางเข้าโดยลักษณะใบก็จะเป็นลักษณะใบเปิดนะครับเพื่อเหมาะกับการขนย้ายสิ่งของรวมไปถึงดูดกระดาษเนี่ยเข้าไปเพื่อตัดกระดาษให้มันเป็นชิ้นเล็กลงครับเหมือน feel เดียวกับกรรไกรตัดกระดาษอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็สุดท้ายนี้ครับไม่ว่า อุตสาหกรรมของคุณจะเป็นอุตสาหกรรมประเภทไหนนะครับเราก็จะมีคำตอบเกี่ยวกับพัดลมให้คุณเสมอนะครับติดต่อเรามาสิครับ 0899156226 ครับแล้วผมสุดท้ายแล้วก็ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับใครมีคำถามสามารถสอบถามมาได้นะครับถ้ามีคำถามสามารถสอบถามมาได้พิมพ์เข้ามาหรือว่าเปิดไมค์พูดเข้ามาเลยก็ได้นะครับเราจะมาลุ้นรับรางวัลกันนะครับก็คือรางวัลวันนี้ก็จะเป็นตัว power bank แล้วก็กระเป๋าถุงกระสอบครับสอบถามกันมาได้นะครับพัดลมที่ใช้ดูดฝุ่นไม้ควรใช้เป็นรุ่นไหนครับในกรณีนี้ก็คือฝุ่นไม้เหรอครับฝุ่นไม้ก็จะเป็นฝุ่นพัดลมเราส่วนมากที่เป็นดูดฝุ่นไม้จะเป็น ผมจะแนะนำเป็นในส่วนของตัวพัดลมที่ใบลักษณะเป็น incline มากกว่านะครับเพราะว่ามันจะไม่เกาะฝุ่น แต่ว่าเป็นรุ่นไหนเลยเจาะจงเนี่ย มันแล้วแต่ระบบของลูกค้านะครับว่าเป็นระบบมีลมเท่าไหร่มีแรงดันเท่าไหร่ต้องแจ้งมาครับว่า condition เป็นยังไง แล้วผมก็จะแนะนำรุ่นไปให้เป็นอย่างนั้นดีกว่าครับ แต่ว่า จากลักษณะที่ใช้ดูดฝุ่นไม้เนี่ยส่วนมากจะใช้เป็นใบพัดเป็น incline แล้วก็ ในบางเคสก็จะเป็นการติดตัว hard facing หรือว่า hard dog อะไรประมาณนี้ครับ เพื่อกันฝุ่นไม่ให้ใบพัดเกิดการเสียหายได้เร็วนะครับ ถ้าในโรงงานกระดาษมีบ่อน้ำเสีย ด้วยทาง TN มีสินค้าไหนที่นำไปใช้ในกระบวนการบำบัดน้ำเสียไหมครับ กระบวนการบำบัดน้ำเสียก็จะเป็นการส่วนมากจะมีการเติมอากาศนะครับตามกระบวนการเติมอากาศก็จะใช้เป็นพวก root blower พวก ring blower นะครับในการเติมอากาศในบ่อบำบัดนะครับ ให้มันเกิดกระบวนการบำบัดน้ำเสียในบ่อครับ จะใช้เป็น root เป็น ring นะครับ ซึ่งขนาดของ root ring เนี่ยก็จะขึ้นกับขนาดของบ่อบำบัดด้วยครับว่าขนาดเท่าไหร่กว้างยาวเท่าไหร่ลึกเท่าไหร่ ก็ถึงจะเอามาคำนวณในส่วนของ root ring เพื่อเสนอลูกค้าต่อไปครับ รุ่นที่แนะนำเป็น MOB ใช่ไหมครับ แนะนำเป็น MOB ครับ ที่เป็นถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้มีความแบบ heavy duty มาก เราก็จะใช้เป็น MOB แต่ถ้าสมมติว่า heavy duty หน่อย เราก็จะมีรุ่นพิเศษในส่วนของ EV ครับ EV จะเป็น EV VI แล้วก็เพื่อนเสนอเกี่ยวกับระบบที่มีฝุ่นเยอะๆ ปริมาณมากๆครับ ถ้าสมมุติว่าในเคสที่ฝุ่นไม่ได้ผ่าน dust collector มาเลย หรือว่าอาจจะผ่านแต่ว่าตัว dust เนี่ยมีความเสียหายไปมากแล้วไม่ได้บำรุงรักษา dust มาก ก็จะต้องเปลี่ยนพัดลมเป็นพัดลมที่มัน heavy duty ขึ้นมาหน่อยเป็นในส่วนของ EV VI ครับ จะเป็นพัดลมใบ incline ครับ กรณีงานดูดลำเลียงเศษกระดาษจำเป็นต้องติดใบมีดด้วยไหมคะ แล้วถ้าไม่ติดใบมีด ไม่ติดใบมีดที่ใบพัดจะมีผลต่อ flow rate ไหมคะลำเลียงอาจจะไม่ต้องติดครับ ถ้าแค่ลำเลียงนะ ก็คือจะไม่ต้องติดใบมีด แต่ว่าถ้าติดใบมีดมีผลต่อ flow rate ไหม ก็มีบ้างครับ แต่ว่าการติดใบมีดคือการตัดให้มันเล็กลง จุดประสงค์มันต่างกัน ก็คือถ้าจะลำเลียงอย่างเดียว ก็จะเป็นการไม่ต้องติดใบมีด แต่ถ้า จะ การติดใบมีดเนี่ยมันคือการตัดให้มันเล็กลงง่ายต่อการขนส่ง ถ้า ลำเลียงแล้วไม่ต้องตัดเนี่ยมันจะ มีผลในส่วนของระยะกระดาษนะครับ ถ้ากระดาษมันมีความยาวมากๆ ถ้าเราไม่ตัดออกเลย มันจะส่งได้ลำบาก หรือว่าบางครั้งมันอาจจะส่งไม่ไปมันอาจจะหนักเกินไปอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนมากจะใช้ติดใบมีดครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนของเดือนหน้าครับ เดือนหน้าจะเป็นการ present ในส่วนของตัว โรงงาน Fan in Wood นะครับ ก็คือเป็นในส่วนของอุตสาหกรรมไม้ การผลิตไม้ต่างๆ ไม้ particle ไม้บอร์ดอะไรประมาณนี้ครับ ในวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับ เวลา 10 นาฬิกาถึงประมาณ 11 นาฬิกา30 นาทีนะครับ โดยคุณยุรนันท์เนื้อหนุ่มนะครับ หรือว่าแซมแอนด์โบเวอร์นะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารสาระดีๆจาก EuroVent Blower Official Channel นะครับ